โอ้ไม่รู้
โอเคครับสำหรับ
เฮ้
วันนี้กลับมาพบกับผมครับวันนี้ก็ผมจะมาเล่นเซฟแหกคุกครับ อ๋ออันนี้ก็เพื่อนผมนะครับโอ้โห
ไปเรื่อยๆโดดโดดโดด
นี่มันดูอะไรนี่ครับ ไปรับเราไปดูดเราไปแหกคุกกันครับแมนตามผมมาครับ ระวังลาวาด้วยเอื้อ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 
ไอ้แม่งก็บ่โดดเนาะ
เอื้อเอื้อตายแล้วกูโดดอยู่ <laughs> โอ้ไม่เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ ไอ้น้อง เกิดมาดิ อยู่ตรงนั้นเหรอ เร็วๆมาได้ยังนี่ ข้ามให้ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปรับครับ โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ยตาย เฮียกูก็ข้ามไปแล้วเหรอวะ ข้ามมาดิแมน เอออย่างนั้นล่ะเดี๋ยวกูฆ่าตื่มเลย มาโดดมากับพี่ แน่โดดมาเร็วๆ
แม่ตาย
รอให้ไฟหยุดก่อน โดดมาเลยนะ โดดยังโดดเลย โดดเลยครับโดดเลย กดสองครั้ง เออ <laughs> ว้าย ทำไมกดอย่างนั้น
อ๋อคุณแม่บ่ได้เกิดอยู่เมืองเก่าแม่
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะแมนนะ
รถสีมีบ้านมุมีหลังคาลอยแบ่ง
โอ้โอ้โอ้ไม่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 โอ้โอ้ไม่นะครับไม่ไม่ไม่
คุณก็เปิดหมวดซอมคุณก็เปิดหมวด
โอ้ไม่ครับไม่ครับ
ปิดหมวดซอมบี้สิครับ
ไม่ครับผมไม่ได้เปิดครับโอ้ช่วยผมด้วยครับไอแมนครับช่วยผมด้วยครับช่วยด้วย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  เออเขายังเชื่อนะ นี่ครับนี่มัน มีลาวาเยอะนะเออ โอ้ยตายแล้วนะ โอ้ยต้องเกิดใหม่ซะแล้วครับ ไอแมนอยู่ไหน ลงไปเลย
โอ้ยแบ่ง
พี่จะฆ่าตัวตายนำ โอ้ตายแล้วครับเรา อ้วอ้วกูตายแล้ว แถมแหลกอีก แมนเกิดมาดิแมน
ยัง
เดี๋ยวพี่ไปหานะเอื้อเอื้อเอื้อโคตรพ่อมึงโอ้ยเอื้อตาย เดี๋ยวพี่ไปหานะ อึบ เราอย่าตายอย่าตายอย่าตายตายติดตีน โอ้ไม่นะ
ตายดิคุย
โอ้โห ผมต้องเอาใหม่ครับ มาเลยครับไม่ต้องกลัวครับโอ้ไม่ เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะ แล้วก็ต้องแหกคุกให้ได้ครับ เดี๋ยวผม
เอ้ยแบงคือบอกคูสอด
แม่นตามไอ้มาตามไอ้มา
พวกคูสอด
มันขุดบ่ได้มันขุดยากตามพี่มาครับ เดี๋ยวพี่จะพาทำอะไรบางอย่าง มันมีทางลัดอยู่น้องแมน ตามพี่มาเลย มาเข้ามาทางนี้
แม่เกิดหมองเก้า
เออแล้วก็มาทางนี้ เชื่อพี่นี่ นี่มันเป็นทางลัดนะนี่ มีห้องที่นอน ต้องระวังตายด้วยนะ รีบมาเร็วๆ
มีหยัง
มีเนี่ยนะ ระวังตายด้วยล่ะ ข้ามมาเลย <laughs> โอ้โหครับ น้องแมนเขาเล่นยังได้เก่งอยู่นะครับผมก็เหมือนกัน โอ้ยเกิดตรงเก่าไอ้เหี้ย แม่งขนาดมาอย่างดี อีดอก เอาใหม่ครับ อู้อู้อู้เรามีโอกาสแก้ตัวได้ครั้งสุดท้ายนะครับ
เอาเตะเกือบแม่นอีก
เราต้องโอ้ไม่ เราจะไปหาไอ้แมนก่อนนะครับ ใช่ห้องนี้ไหม ใช่ไหมวะใช่เหรอ แมนน้องแมนอยู่ไหน
อยู่ทั้งบน
ผ่านยัง
ยัง
โอ้ ยังได้ผ่านอยู่รอพี่เหรอเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปหา
อ๋อดีด
ว่าแล้วว่าต้องดีด
ยังไงวะ
โอ้ ไม่นะครับ น้องแมนพี่ผ่านแล้วนะ
โอ้แม่เจ้า
เข้ามาเนี่ยดิ ผ่านแล้วนะ พี่ผ่านแล้วนะพี่เสี่ยงตายนะเนี่ย เฮ้ยรีบมาเร็วๆ
ไม่ตายเนี่ย
ไม่มาเหรอ ไปรอพี่อยู่ตรงนู้นนะ
แบบโอ้บ้านบ่มีหลังคาสิ ซื้อบ้านบ่มีหลังคานะ
แล้วพี่จะทางลัดนะ
ก็เลย
พี่จะเล่นอยู่ทางลัดเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ยไฟไหม้ พี่นะ แมนมาเร็วๆแมน
ไม่ตาย
โอ้ทำไมถึงด่านเก่าตรงนี้ล่ะเว้ย อี โอ้เดี๋ยวพี่กลับไปทางลัดเหรอนะ เอื้อ ตาย โอ้ไม่นะ อยู่นะครับแมน
ไอ้แบงค์ยึดตีแม่นเด้อ
ไม่ได้ตีหรอกครับผมอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ โอ้ยไม่ มันต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่นอนก่อนนะ นอนดิ นั่นไหมเตียงนอนไหม
เดี๋ยว
เราต้องนอนให้เช้านะครับ
เช้า
เช้า
ไม่ได้ทุบเตียงนอนไปนั่นเด้อ
สุบทำไม
เฮ้ยมีหัว เด็ก คือสีเล็ก
โอ้ เราต้องโดดให้ได้เอือ เป็นไงเป็นไงพี่ไม่ตายพี่ไม่ตกพี่ไม่ตก
เราจะไปทางลัดนะ ไม่สิไปทางลัดเด้อ
ไปโลด ไปทางลัดมันก็มาถึงตรงนี้เหมือนเดิม นี่ตรงนี้ ถึงตรงนี้ พี่จะขึ้นทางนี้เอง ทางนี้เราก็ต้องเสี่ยงตายแล้วก็ต้องไปเอาบล็อกมา ตามพี่มาไอ้แมน จะไปเอาบล็อกดินมานะครับ
ดีไซน์บ่
แม่ครับบอกดีไซน์ครับ
ใช่ครับ ขอเข้าหน่อยนะ ว้าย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  อีดอก ตายเลยกู เอื้อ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 กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา อี อี เหี้ยแม่งตกลาวา เหี้ยหมุนนอนหายเลย มึงอยากตายอี MBC
ไอ้แบงค์นี่แม่คือบ่ได้แม่
แม่งเลยกู
ไอ้แบงค์
เบิ่งไอ้ผ้าให้
นี่แม่แม่กดคือบ่ได้
บ่ออกตัว
โอ้แล้ว
บ่ออกเขาไม่ตัว
โอ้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 ครับโอ้ไฟไหม้กูไฟไหม้กูไฟไหม้กู
บ่ได้คือเขาเฮ็ดจังซั่น
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบิ่ง
ไฟยังเงียบครับ
ก็ออกเขาไม่ตัว
พ่อยังบอกเบียดเลย
ใช่ครับ แล้วก็ตามพี่มาครับพี่แมน ผมจะขุดบล็อกไปเพื่อ
ฮะ
ทำอันนี้นะ เข้าใจไหม
นี่
โอ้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  โอ้ไม่นะครับ แล้วก็ต้องเสี่ยงตายครับ ไม่เชื่อติดตีนครับ เราก็ต้อง ออกกำลังกายอย่าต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 าย
ยายแบงค์เซฟไอ้แบงค์
นี่เด้บีเอ็มที่โอ้อย่าตาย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 อย่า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 ตายอย่าตายค่อยยังเชื่อนะ ไอ้แมน โอ้มาหาพี่ เดี๋ยวจะทำบล็อกให้ อีกแล้ว มาตรงนี้ มันกระโดดไม่ได้นะมันคาบล็อก ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยว ขุดหน่อยนะบล็อกเดียวไป หลีกหน่อย ขุดอันนี้ แล้วก็ไป
เด้ไอ้แบงค์
อยู่ตรงนี้แหละ
ไปแม่นะ
อันหลังมาเนาะ เดี๋ยวเราพี่ทาท่าอยู่นี่
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เห็นแม่อะไรเนี่ย
เห็นอยู่ ฆ่าตัวตายปะ ฆ่าไหม
ยา
ไป เอ้า ทำไมมันมืดจังอ๋อไม่เห็น แม่นมายืนน้ำอายอายจะคลิปเราแม่น มายืนตรงนี้น้ำอายมา ยืนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ คลิปนี้มีอะไรบ้างขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ